สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ ราศี เมษธาตุไฟนะคะ กับเรื่องราวของคนรักเก่าคนรักใหม่นะคะ ว่ามี เรื่องราวอะไรกันบ้าง เกี่ยวข้องกับงานเงินรักเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ศีลเสมอมาเจอกันหรือไม่นะคะ วางแผนกันค่ะ ภาพรวมค่ะ ราศีเมษธาตุไฟสถานการณ์เดือนตุลาคมนะคะ ตนเองค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนค่ะ เพื่อนการค้าขายค่ะ ทางไกลกับการเดินทางด้วยรถ ราเครื่องบินนะคะ มีการเงินฟลุกเข้ามาอีกค่ะ มีความสุขมากเลยนะคะ เกี่ยวข้องกับ ต้องสู้ค่ะ ชีวิตต้องสู้ ถ้าจะได้อะไรมานะ ถ้าเกี่ยวข้องกับลาภผลนะคะ อังคารครูท่านทักไว้นะคะ เลือดลมขยันกล้าแข็งขันขยันทายดาวอังคาร การเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะ ก็ทำให้ตนเองได้เดินทางติดต่อค้าขาย เหน็ดเหนื่อยก็ได้พบกับคู่คู่มีเกณฑ์คนต่างที่ต่างถิ่นนะคะ มีเกณฑ์เป็น ข้าราชการนะคะ ทหารตำรวจนักปกครองพูดโดยรวมนะคะ ตนเองก็ได้พบแล้วเป็นคู่ที่สนับสนุนนะคะ เรื่องราว การเงินและรายได้ การงานนี้ก็ลงตัวค่ะ การได้พบกับคนไกลนี้รุ่งเรือง กัดไม่ปล่อยค่ะ งานนี้พบแล้วก็ มุ่งมั่น ต่อไปนะ งานเกี่ยวข้องกับเลือดลม งานเกี่ยวข้องกับชาวต่างแดนต่างถิ่น งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะ การเงินดีมากค่ะ เป็นเศรษฐีแล้วค่ะ แล้วมีการเงินฟลุกๆเข้ามา แล้วก็ได้แต่งงานนะ เป็นคู่ที่จะอยู่กันยั่งยืนเลยนะคะ งั้นดูคนรักเก่าค่ะ เมื่อส่วนแยกกายเฮาสอง จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหม ที่ยังคงอยู่ คนเก่าค่ะ อุปสรรคปัญหาของคนเก่านะ เพื่อนเก่าค่ะ ชาวเมษไปเกี่ยวข้อง เพื่อนเก่า เขาค้นพบตัวตนของตนเองแล้วนะคะ เป็นคนปลีกวิเวกค่ะ เป็นคนโสดสมถะสันโดษค่ะ เวลาเยียวยาเขาได้ทุกสิ่งไม่อยากได้อะไรแล้วค่ะ สุขสันติสุขมาเยือน อันนี้ปิดจ็อบแล้วนะคะ ชีวิตลงตัวแล้วล่ะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำค่ะ เก็บตัวค่ะอดทนอดถึงที่ได้ดีแน่นอนเขาเนี่ยทำความคิดฝันเป็นจริงนะคะไม่มีใคร perfect นะคะเขาเตรียมพร้อมกับโอกาสแล้วก็สำเร็จเพราะว่า อดทนอดกลั้นสูงนะคะร่างกายแข็งแรงกายจิตวิญญาณแข็งแกร่ง อันนี้ก็เป็นเพื่อนนะคะเพื่อนเก่าทางไกลค่ะ ผ่านวันเวลาผ่านไปเพราะวันนี้ก็ศึกษาใฝ่รู้นะแตกฉานในงานเฉพาะด้าน อันนี้ งานเกี่ยวข้องกับสมาธิจิตศูนย์เป็นจิตแพทย์เป็นหมอเป็นหมอยา งานนี้ก็ทำมายาวนานลงตัวแล้วค่ะ ราชินีพระจันทร์ผูกพันมั่นคง มีเจ้านายมีสตรีนารีอุปถัมภ์ให้รุ่งเรืองเป็นคนไกลห่างไกลจากผู้คนนะคะ หลบจากความวุ่นวายนะไปทำความคิดฝันให้เป็นจริงมีจิตสมาธิสูงชอบมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมอ่ะเขา ไปอยู่ใกล้วัดแล้วค่ะเฉลียวฉลาดการค้าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะอันนี้สร้างบุญบารมีต่อไป ไปพบกับคนดีค่ะเนี่ย คนรักใหม่นะคะ นะแม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสังโยนหักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หู หัวใจคงเดิมอย่าบอกนะว่าคือคนเดียวกันนะคนใหม่ค่ะรัก ของคนใหม่นี่ก็ Wheel of Fortune กรรมอาชีพ ปัจจุบันกรรมการลงมือทำนะพรหมลิขิตอยู่ในกำมือนะเสาในเรือนเสา ที่เหลือลงมือทำนะคะ แต่ปางก่อน นะคนรักเก่านะคะวนเวียนมาในรอบสามสิบปีต่อมา การงานอาชีพมั่นคงมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินเล็งไปที่ความมั่นคงของเขารุ่งเรืองก้าวหน้า ได้พบความสุขสันติสุขมาเยือน อันนี้ชอบเข้าวัด ฟังธรรมค่ะ ปลีกตัววิเวกวังเวงวิเวกวิเวกบอกไปแล้วค่ะ คนมีเสน่ห์นะคะเสน่ห์นี้มีความสุขในมุมของตนเองไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครค่ะเฉลียวฉลาดค่ะ มีทำธุรกิจ ที่บริหารเองมีการเงินเก็บออมในบัญชีแล้วก็มีหมุนพอได้ล้นอีกต่อไปค่ะไม่ต้องไปหยิบยืมเงินใครเลย นะ ธุรกิจการงานอาชีพสำเร็จของเขาในรอบสามสิบปีหมุนมาให้เขาได้พบกับความ สุขสงบมาเยือนนะคะสิ่งที่เขาได้มาก็คือวิชาความรู้ที่เชี่ยวชาญในงานเฉพาะด้านนะคะ เป็นคนที่ค้นพบตัวตนของตนเองเพื่อนเก่าของชาวเมษนะคะ เป็นคนรักสงบนะคะ ชอบ ถือศีลปฏิบัติธรรมอันนี้มุ่งไปทางด้านวิชาความรู้นะคะเป็นนักปราชญ์ค่ะ คนโสดสมถะอยู่ในมุมของการได้ค้นพบตัวตนแล้วแล้วก็ได้พบกับวิชา ความรู้นะคะ คนใฝ่รู้ศึกษาค่ะ แนวโน้มนะคะให้กับเพื่อนๆชาวเมษนะไปพบกับ คนดีมีศีลธรรมนะคะ นะ ในวันนี้เฮาเจอกันแล้ว ยังบอกแคล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยัง คือบ่สมใจ นะ นะไปพบกับคน รักเก่านะคะตนเองก็ต้องเข้มแข็งเข้าไว้นะคะ ตนเองก็มี คู่นะคนรักใหม่นะ คนเราเกิดมาหลายภพหลายร้อยชาติไม่ได้เกิดมา ตามติดกันเพียงหนึ่งนะคะมีเยอะค่ะ นะคู่นะ ก็ได้พบกับ เพื่อนนะคะ อ่าไปพบกับบุคคลที่เข้มแข็งนะคะตนเองได้พบแล้ว ก็ได้พบกับเนี่ยคนที่เข้มแข็ง พละกำลังกายใจแข็งแรงแข็งแกร่งก็จะอยู่กันยั่งยืนจนแก่จนเฒ่ามีคู่ของตนเองค่ะวนเวียนมานะคะ กรรมอาชีพก็ได้ผูกพันกันมั่นคงได้พบคู่แต่งงานกันนะคะ สิ่งที่แลกเปลี่ยนมานะคะ พรหมลิขิตจัดให้รวยแล้วค่ะรวยไม่ทนจนไม่นานนี้ก็มีรถสักคันบ้านแล้วค่ะเพื่อทำกินกับธุรกิจร่วมทำกับคนรักนะมีสตรีนารีอุปถัมภ์แวดล้อมด้วย ญาติมิตรพี่น้องโดยเฉพาะแม่ๆนะคะ อันนี้ก็มีคนมาช่วยดูแลขาดคนหุงข้าวก็ได้พบกับคู่ นะคู่บุญบารมีนะคะ คู่ได้พบกันแล้วก็ตามติดกันมา ร่วมการงานกันนะคะลาภผลนี่ก็ ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะแก้ไขปัญหาอดีตชาติถึงปัจจุบันชาติสิ้นสุดแล้วค่ะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ไม่ได้ มาได้ในสิ่งที่ พรหมลิขิตจัดให้แล้วก็ที่เหลือเราลงมือทำนะคะกงล้อเริ่มทำงานนะคะ มุ่งไปที่ อาชีพปัจจุบันกรรมลงมือทำเกิดความ มั่นคงมี ความวางเฉยอุเบกขานะคะ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานนะมีคู่แล้วค่ะ คู่ที่จะ เป็นคู่ แท้นะคะ คู่ที่ ไม่จัดให้ได้มาร่วมใช้ชีวิตกันก็เป็นเรื่องของ การปลูกเผ่าเออปลูกผลอะไรเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ของตัวเราเองเนี่ย ก็ได้พบกับความ มั่นคง กับธุรกิจนะคะ ธุรกิจความสวยความงามกสิกรรมงานธุรกิจอสังหานะคะการงานอาชีพนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากหุ้นส่วนนะคะ ในวันนี้เราเจอกันแล้วค่ะเจอกันแล้วก็หมุนไปต่อไปนะคะ หมุนไปที่ อยู่กับสิ่งที่มีค่ะกรรมะ ปัจจุบันกรรมการลงมือทำมั่นคง ผูกพัน กับครอบครัวที่จะแต่งงานกัน อยู่กันยั่งยืนค่ะ ได้พบกับคู่ที่ พรหมลิขิตจัดให้แล้วค่ะ Humility ค่ะเข้าใจตนเองก่อนที่จะเข้าใจใครนะคะการได้เข้าใจรู้จักตนเองความสุขสงบก็มาเยือนสันติสุขมาเยือนค่ะ นี่ไปพบกับคนที่ปลีกวิเวกไปแล้วค่ะ เข้าใจเพื่อนมนุษย์นะคะที่เหลือก็คือกำไรชีวิตนะกงล้อหมุนไปค่ะ เริ่มทำงานที่เราลงมือทำเอง transformation แตกต่างกันทางพื้นเพ ฐานะ ความคิดทัศนคติ generation ย้ายคู่ย้ายบ้านโยกย้ายงานนะก็ได้พบกับ การเปลี่ยนแปลง นำมา ซึ่งการได้รับการ สนับสนุนนะคะ ได้พบกับ สตรีนะคะนารีอุปถัมภ์ตนเองก็ได้ทำการงานที่มุ่งมั่นประสบความสำเร็จ ด้วยความเฉลียวฉลาด ก็ได้พบกับคู่นะ คู่เหมือนนะคะ คู่ที่ตามติดกันมาเพื่อ ร่วม สนับสนุนแก้ไข ปัญหาเรื่องของ การมาใช้ชีวิตร่วมกันค่ะเพื่อมา พบเจอเจอกัน ร่วมเกื้อกูลกันและกันนะคะ ลาภผลมาทับตัวค่ะ ได้ลาภจาก การเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะก็ได้พบกับคู่แต่ปางก่อนเขาจัดไว้ให้แล้ว ห้าหมดเอง เอียงหูฟังเพื่อนบ้านนะคะรักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองค่ะรู้สึกเห็นอกเห็นใจเริ่มที่ตนเองก่อนก็เห็นอกเห็นใจ คนรัก และ อีกฝ่ายนะคะ อีกฝ่ายเขา ปลีกวิเวกค่ะ รักโสดค่ะ สันโดษ บ่มีอีหยังมาพังทลายความมักเฮาสองลงได้ แยกย้ายกันนะคะ เรามา ตามติด กัน หลายร้อยภพหลายร้อยชาตินะคู่ไม่ได้มาหนึ่งเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โชคดีค่ะ